คำตรัสของพระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์ ได้ตรัสถึง เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น คนมีหูได้ยิน เหมือนไม่ได้ยิน คนมีตามองเห็นแต่ มองไม่เห็น นะครับ นี่คือพระเยซูคริสต์เจ้า ได้พูดถึง ผู้คน อิสราเอลที่มีชีวิต อยู่ในความบาปผิด นะครับ คนที่มีชีวิต อยู่ในความบาปผิดอยู่ในความมืด ถ้าหากว่า เขาไม่ดิ้นรนเขาไม่แสวงหาความสว่างยาก ยาก พระเจ้าทรงอยู่พังน้ำมาดินสไลด์บ้านพัง เจ้าของบ้านเป็นยังไงครับร้องไห้ บ้านพัง
บ้านพัง
ชีวิตคนเรานี่กว่าจะมีบ้านหลังหนึ่งนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ เกือบทั้งชีวิต ในการที่จะต้องเก็บเล็กผสมน้อยในการที่จะก่อร่างสร้างบ้าน หลายคนต้องมาถึงจุดแห่งความจริง นั่นก็คือว่า ชีวิตคนเรานี่ไม่เที่ยงแท้เนาะ มีอันเป็นไป เมื่อน้ำท่วม เมื่อภัยทางธรรมชาติ โอกาสที่มนุษย์จะพบกับความ สูญเสีย พบกับความทุกข์ยาก มีตลอดเวลา ขอบพระคุณพระเจ้าเราเป็นคนที่มีพระเจ้า
อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตของเรา เราจะไม่ทุกข์ตายเพราะความทุกข์ยาก แต่เราจะหวังใจในพระองค์ คนที่เป็นคนของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าคนที่เชื่อศรัทธาอย่างแท้จริงในพระเจ้า จะไม่กลัวตาย เพราะรู้ว่าเมื่อฉันตายจากโลกนี้ฉันจะกลับคืนสู่บ้านอันนิรันดร์ที่ผาสุก อาเมน
อาเมน
สรรเสริญพระเจ้า
อืม
ในก่อนหน้าที่พระเยซูคริสต์จะทรงตรัสสอนดินสี่ชนิด มัทธิว บทที่12 พวก ฟาริสีพวกธรรมจารย์ พวกฟาริสีนั้น เขามี จิตใจที่ดำมืด ในข้อที่22พระเยซูพระองค์ ทรงรักษาคนที่ถูกผีสิง แล้วก็ตาบอด แล้วก็เป็นใบ้ โอ้นี่เจอหนักนะครับ คนคนเดียวนะครับ ตาบอดเป็นใบ้ พูดไม่ได้และ ถูกวิญญาณชั่วผีร้ายสิง นะครับ ในข้อที่22มัทธิวบทที่12พระเยซูทรงรักษาเขา เขาหาย เขาหลุดพ้นจากอำนาจของผีร้าย เขาตากลับมองเห็นเอเมน เขาได้ยิน กลับมามีชีวิตใหม่ สรรเสริญพระเจ้า ปรากฏว่า พวกฟาริสี ก็พูดว่า อ๋อผู้ชายคนนี้เยซูคนนี้ขับผีออกเพราะว่าใช้อำนาจของนายผี คือเบเอลเซบู ผู้เป็นนายผี นี่คือเขา ดูหมิ่นพระเยซูคริสต์เจ้า เขาไม่ได้ยอมรับถึงความรักถึงพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้า เขาดูหมิ่นเขาดูแคลนเขาดูถูกพระเยซูคริสต์ ว่าพระเยซูคริสต์เป็นนายผี จึงรักษา ผู้ชายคนนั้นที่ถูกผีร้ายสิงตาบอดและเป็นใบ้หายได้ พระเยซูสอนเรื่องนี้ สอนคือความจริงคือพระวจนะ ถ้าบ้านใดแตกแยกกันแล้ว แตกแยก ขัดแย้ง ทะเลาะกัน บ้านนั้นก็จะแตกแยก และก็ ตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าหากว่า อาณาจักรมารร้าย บ้านของผีมารซาตาน แตกแยกทะเลาะกันขัดแย้งกัน ก็ตั้งอยู่ไม่ได้28แต่ถ้าเราขับผีออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้ว เอเมน และนี่แหละครับ พวกฟาริสีที่บอกว่าพระเยซูขับผีออกรักษาคนตาบอดเป็นใบ้ได้เพราะเป็นนายผี เขาดูหมิ่น พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้น เขาจึง อยู่ใน ตรงข้าม กับความถูกต้อง ตรงข้ามกับพระเจ้า ตรงข้ามกับความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เห็นว่าพระเยซูคริสต์ คือพระบุตรของพระเจ้า ที่บังเกิดมา และมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ตาของเขาแม้เห็นพระเยซูคริสต์ แต่ตาของเขาถูกปิด ว่าเขาคนนี้ผู้ชายเยซูนี้เป็นลูกช่างไม้ เขาไม่เห็นว่าพระเยซูคือพระเจ้า พวกฟาริสี แม้ได้ยินพระเยซูตรัสสอนพระวจนะคำของพระเจ้าแต่เพราะว่า จิตใจของเขาตรงกันข้ามเพราะเขาดูหมิ่นพระเยซู ว่าพระเยซู เป็นนายผี เขาไม่เชื่อเขาไม่น้อมรับเขาไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยา ว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้ยิน คำตรัสสั่งสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าเขาได้ยินแต่เหมือนไม่ได้ยิน